สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องน่ารู้นะครับเกี่ยวกับการการันตีอุปกรณ์สีทองเนาะคือเรารู้อยู่แล้วแหละว่าในแต่ละวันเนี่ยเราจะการันตีได้หนึ่งชิ้นถูกไหมครับแต่มันมีบางเรื่องที่เพื่อนๆก็จำเป็นต้องรู้ด้วยนะครับซึ่งคนที่ไม่เคยอ่านเนี่ยจะไม่ทราบเรื่องนี้นะครับทุกคนซึ่งการที่เรารู้เรื่องนี้เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถหาอุปกรณ์สีทองเนี่ยได้ไวมากขึ้นแถมได้ตรงสายด้วยนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมก็ถือว่าพลาดไปเยอะเหมือนกันนะคือถ้าผมรู้ตั้งแต่แรกเนี่ยป่านนี้อุปกรณ์ผมครบเซตไปแล้วนะครับแถมตรงสายเกือบครบเซตแล้วนะครับทุกคนแต่แบบผมก็เพิ่งมารู้ที่หลังนะพอดีเพิ่งจะว่างไปนั่งอ่านดูนะครับทุกคนเออปรากฏว่ามันมีหลายๆอย่างเลยที่แบบพลาดไปเนาะก็ค่อนข้างน่าเสียดายมากๆวันนี้ก็เลยอยากจะรีบมาทำคลิปให้ทุกคนได้รู้กันนะผมเชื่อว่าหลายๆคนก็เล่นอย่างเดียวนะครับก็ไม่ได้อ่านเนาะก็ไม่รู้เรื่องนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะพลาดกันไปเยอะเหมือนกันเนาะฉะนั้นวันนี้เรามาเริ่มทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้กันดีกว่านะครับผมเติมเกม Crystal of Atlan ในราคาถูกกว่าเติมเองได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั้งเว็บไซต์และ ไลน์ เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็กฟรีเพิ่มอีกหนึ่งแพ็กแถม Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือนเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมถูกเข้าไวผ่อนได้แถม point สะสมมีสิทธิ์รับแพ็กเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้นโอเคสำหรับเรื่องของการันตีที่ผมหมายถึงเนี่ยก็คือการอธิษฐานในห้วงลึกนะครับทุกคนเนี่ยการอธิษฐานอุปกรณ์พวกนี้เนาะคือเรารู้อยู่แล้วว่าอุปกรณ์ชิ้นที่เราใส่มาในอธิษฐานเนี่ยมันจะมีโอกาสออกมากขึ้นถูกไหมครับแต่หลายๆคนเนี่ยยังไม่รู้นะว่าระบบการทำงานของมันเป็นยังไงนะซึ่งตรงนี้แหละมันสำคัญมากถ้าเรารู้แล้วเราจะวางแผนการหาของทองให้มันตรงเซตเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับทุกคนแต่ว่าก่อนจะมาพูดถึงเรื่องอธิษฐานตรงนี้นะครับมาดูตรงนี้ก่อนก็คือห้วงลึกเนี่ยทุกครั้งที่เราใช้พลังงานสีเขียวในการลงเนาะถ้ามันไม่ drop อุปกรณ์สีทองนะครับมันจะมีการเก็บเกจสีทองตรงหลอดนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเกจสีทองเต็มเนี่ยจะการันตีอุปกรณ์สีทองแน่นอนหนึ่งชิ้นนะครับแต่ถ้าเราไม่ได้มันก็จะได้เกจมาแทนเนาะก็เหมือนกับระบบการันตีของกาชานั่นแหละนะครับผมแล้วทีเนี้ยเกจตรงนี้มันมีบอกด้วยนะว่าเราต้องลงทั้งหมดกี่รอบนะครับอันเนี้ยในเครื่องหมายตกใจด้านบนนี้นะครับผมมันจะมีเขียนชัดเจนเลยว่าจะมีการันตีอยู่ที่สิบห้าครั้งนะครับทุกคนก็คือเราลงไปทั้งหมดสิบห้ารอบนั่นแหละและก็มีโอกาสหลุด rate ด้วยก็คืออุปกรณ์สีทองเนี่ยอาจจะออกก่อนการันตีสิบห้าครั้งเนาะมันจะมีโอกาสออกอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าโชคดีเนี่ยเราก็จะได้ก่อนการันตีเนาะแต่ถ้ามันไม่ออกเลยนะครับผมครั้งที่สิบห้าเนี่ยเราก็จะได้สีทองแน่นอนหนึ่งชิ้นประมาณนั้นแล้วทีเนี้ยในการรับรางวัลสองเท่าเนี่ยเขาก็จะนับเป็นสองรอบด้วยนะถ้ามันเป็นพลังงานยี่สิบเนาะก็คือเราจะนับเป็นสองรอบนะครับถ้าเราลงแบบปกติเนี่ยมันก็จะนับเป็นรอบเดียวเนาะเราก็ลงซ้ำไปสิบห้ารอบนะครับแต่ถ้าเราลงแบบสองเนี่ยก็ลงสักประมาณ เจ็ดถึงแปด รอบนะครับผมก็น่าจะการันตีและในกรณีที่มันไม่ออกก่อน rate นะครับอ่าอันนี้ก็คือในส่วนของเกรดการันตีนะครับทีเนี้ยเรามาดูในส่วนของอธิษฐานกันบ้างสำหรับการอธิษฐานเนี่ยสิ่งสำคัญมันอยู่ที่ผลึกปณิธานห้วงลึกนี่แหละนะทุกคนผมขอเรียกว่าคริสตัลม่วงแล้วกันนะครับซึ่งถ้าเราเอาคริสตัลม่วงอันนี้เนี่ยมาใส่ในอธิษฐานเนาะหนึ่งชิ้นเนี่ยจะเพิ่มโอกาสในการออกอันเนี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง นะครับทุกคนแล้วก็สิบชิ้นน่าจะได้สักประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เนาะซึ่งอันเนี้ยผมใส่หนึ่งร้อยชิ้นนะครับผมมันก็จะมีโอกาสเพิ่มขึ้นอยู่ที่ยี่สิบเท่าเนาะแต่การที่มันเขียนว่ายี่สิบเท่าเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันออกแบบโอ้โหคูณแบบยี่สิบเท่าไปเลยนะครับทุกคนตรงนี้มันมีในเรื่องของเปอร์เซ็นต์การออกอยู่นะครับถ้าเราลองอ่านสักนิดนะครับก็คือในเครื่องหมายตกใจนี่แหละลองเลื่อนมาดูตารางด้านล่างตรงนี้นะครับทุกคนนี่เลยจริงๆเขามีบอกชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าอุปกรณ์ส่วนไหนเนี่ยมันมี rate ในการออกเท่าไหร่นะก็คือในส่วนของอาวุธนะครับทุกคนในส่วนของอาวุธเนี่ยเราจะสามารถใส่คริสตัลสีม่วงเนาะได้สองร้อยชิ้นนะครับมีแค่อันเดียวนะที่ต้องใส่สองร้อยถ้าเป็นอุปกรณ์ชิ้นอื่นนะครับพวกอุปกรณ์สวมใส่หรือว่าเครื่องประดับต่างๆเนี่ยจะใส่ได้สูงสุดแค่หนึ่งร้อยชิ้นเท่านั้นนะครับทุกคนแล้วก็เราสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะอ่าอันนี้ผมถอดอาวุธออกคริสตัลของผมมันก็ยังอยู่หนึ่งร้อยเหมือนเดิมเนาะแล้วก็ผมอาจจะเอาเสื้อตัวเนี้ยมาเปลี่ยนใหม่อย่างเงี้ยคริสตัลของผมก็ยังเป็นหนึ่งร้อยเหมือนเดิมเนาะแล้วก็เสื้อเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งร้อยทับหนึ่งร้อยแล้วนะครับแล้วทีนี้ในกรณีที่เราเอาคริสตัลม่วงมาใส่จนเต็มนะครับตามจำนวนที่มันกำหนดไว้เนี่ยนะครับในส่วนของอาวุธเนาะอยู่ที่สองร้อยชิ้นถ้าเราใส่เต็มสองร้อยชิ้นนะครับโอกาสเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเป็นสี่สิบเท่าถูกไหมครับซึ่งมันจะมีโอกาสอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนอันนี้คือโอกาสออกในกรณีที่แบบเราใส่เต็มสองร้อยเนาะเออยี่สิบเท่าเนี่ยมันอยู่แค่ สิบเอ็ดจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับทุกคนแล้วก็มันมีการการันตีอยู่ที่ สองพัน นะครับก็คือ สองพัน แต้มตรงเนี้ยตรงนี้มันหมายความว่ายังไงมันหมายความว่าในทุกๆการการันตีอันนี้นะครับเกรดสีทองเนี่ยหรือว่าสิบห้ารอบเนี่ยถ้ามันเต็มหนึ่งครั้งนะครับหรือว่าการันตีหนึ่งรอบเนาะจำนวนของคริสตัลสีม่วงที่เราใส่ไว้นะตอนนี้นะครับมันจะถูกย้ายมาเป็นแต้มความคืบหน้านะอย่างเช่นผมใส่ไปที่หนึ่งร้อยนะครับผมแล้วก็ผมได้การันตีอันนี้ไปหนึ่งครั้งแต่มันไม่ออกเป็นอาวุธที่ผมใส่เนี่ยหนึ่งร้อยแต้มตรงนี้ก็จะถูกย้ายมาที่ความคืบหน้าการันตีตรงนี้นะครับมันก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยสิบห้านะครับทุกคนและถ้าเกิดว่ามีการการันตีอันนี้อีกรอบที่สองและมันก็ยังไม่ออกอาวุธชิ้นนี้อีกหนึ่งร้อยแต้มตรงนี้มันก็จะย้ายขึ้นมาความคืบหน้าตรงนี้อีกกลายเป็นสองร้อยสิบห้านะครับผมซึ่งมันก็จะเอามาเติมเติมเติมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนจนกว่าอาวุธชิ้นนี้จะออกมันถึงจะถูก reset ทั้งหมดแล้วก็คริสตัลสีม่วงของเราเนี่ยมันถึงจะหายไปเนาะถ้าเกิดว่ายังไม่ได้อุปกรณ์ชิ้นนี้คริสตัลเนี่ยก็จะไม่หายไปนะมันก็จะอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มาเติมที่ความคืบหน้าเนี่ยเรื่อยๆนั่นเองและถ้าเกิดว่าอาวุธตรงนี้มันไม่ออกสักทีนะครับทุกคนแล้วเราเติมจนความคืบหน้าตรงนี้เต็มเนี่ยเราก็จะได้อุปกรณ์ชิ้นนี้แน่นอนนะหรือก็คือการการันตีอุปกรณ์ที่เราอธิษฐานไว้นั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าผมใส่เป็นสองร้อยชิ้นเนี่ยทุกครั้งที่การันตีมันก็จะเพิ่มทีละสองร้อยแต้มสองร้อยแต้มเข้าไปนะครับทุกคนแล้วทีเนี้ยมันก็จะมาสอดคล้องกันกับตัวเลขช่องสุดท้ายนะครับผมของตารางนี้เนาะก็คือมันบอกว่าจำนวนครั้งที่ต้องลงทุนเต็มเนี่ยก็คือสิบครั้งนะครับหมายความว่าถ้าเราใส่คริสตัลม่วงไปจนเต็มสองร้อยเนาะเราต้องเอาสองร้อยเนี่ยมาเติมสิบครั้งนะครับผมมันถึงจะได้ สองพัน หรือก็คือมันเป็นจำนวนการการันตีนั่นแหละนะครับผมเนี่ยไอ้เลขสิบตรงเนี้ยก็คือการันตีนะเนี่ยไอ้เกรดตรงเนี้ยสีทองเนี่ยเราต้องทำให้มันเต็มสิบครั้งมันถึงจะ การันตีอาวุธชิ้นนี้ให้เราได้หนึ่งชิ้นนั่นเองนะครับอ่าอันนี้ก็คือวิธีการดูตารางเนาะเออมันมีบอกตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับว่าเราต้องการันตีกี่ครั้งนะครับผมถึงจะได้ของสีทองที่เราอธิษฐานไว้เนาะซึ่งในส่วนของอาวุธเนี่ยมันเยอะมากๆอยู่แล้วนะครับทุกคนซึ่งเราดูแบบนี้ก็แอบรู้สึกท้ออยู่นิดนึงนะครับเพราะว่ามันต้องใช้เยอะมากๆนะครับทุกคนเลยก็คริสตัลสีม่วงเนี่ยไม่ถูกด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเรามาซื้อในร้านมิตินะครับผมมันจะมีขายวันละหนึ่งร้อยชิ้นนะย้ำนะครับผมว่าวันละหนึ่งร้อยชิ้นเนาะคือมันรีใหม่ทุกวันเลยเราสามารถซื้อได้ใหม่ทุกวันเลยถ้าเราจะซื้อวันละหนึ่งร้อยชิ้นเนี่ยเราต้องเตรียมทองไว้เลยนะครับผมวันละแปดล้านเนาะเออวันละแปดล้านทองนะครับผมในการซื้อคริสตัลสีม่วงอันนี้หนึ่งร้อยชิ้นนะครับผมหมายความว่าเราก็ต้องมีทองระดับหนึ่งอ่ะไม่ใช่แค่ระดับหนึ่งแหละทองเยอะเลยเนาะถ้าเพื่อนๆเป็นสายเติมมันจะง่ายหน่อยเพราะว่าเราสามารถมาซื้อได้เลยในส่วนนี้นะครับผมสำหรับทอง สิบ เอ็ม เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าพัน โอปอนะตอนเนี้ยแต่ว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่ rate อยู่ที่ประมาณ สี่พัน นะครับทุกคนถ้าเราซื้อ ห้า เอ็ม ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย เนาะซึ่งอีก สาม เอ็ม เนี่ยเราอาจจะไปฟาร์มจากตัวรองเลยก็โยกมาตัวหลักก็ได้นะครับผมเรื่อยๆเนาะโดยที่เราไม่ต้องเอาโอปอมาซื้อก็ได้นะก็อยู่ที่แนวทางในการเก็บทองของแต่ละคนไปนั่นแหละนะครับผมว่าจะหาได้มากได้น้อยหรือใช้วิธีในการหายังไงเนาะหรือเราจะไปสุ่มกาชาก็ได้การสุ่มกาชาเนี่ยเราก็ได้ทองมาเยอะเหมือนกันเนาะคนที่สุ่มกาชาเยอะๆมีทองใช้เหลือๆนะครับผมดังนั้นคนที่เขาเป็นสายเติมเนี่ยก็เลยจะค่อนข้างหาอาวุธสีทองได้ง่ายมากกว่านะครับผมเพราะว่าเขาสามารถเอาไปซื้อผลึกสีม่วงอันเนี้ยได้แทบจะทุกวันเนาะวันละแปดล้านนะครับซึ่งการที่เราซื้อผลึกตรงเนี้ยมายัดอันนี้นะครับทุกคนมันก็จะทำให้การฟาร์มอุปกรณ์ที่ตรงสายเนี่ยมันง่ายขึ้นด้วยถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่อาวุธเนาะเออถ้าเราได้อาวุธมาแล้วเนี่ยจะสบายไปเลยเพราะว่าในส่วนของอุปกรณ์ชิ้นถัดไปอย่างเช่นหมวกเกราะกางเกงถุงมืออย่างเงี้ยมันใช้การันตีแค่ห้าร้อยแต้มเท่านั้นนะครับทุกคนซึ่งตอนเนี้ยสมมติว่าผมขาดเสื้อถูกไหมครับเสื้อที่มันไม่ตรงสายนะผมลองเอาเสื้อตัวเนี้ยมาใส่ในคำอธิษฐานนะเห็นไหมมันเต็มแค่ห้าร้อยหมายความว่าถ้าวันเนี้ยผมการันตีและมันก็ยังไม่ออกเสื้อตัวนี้ผมก็แค่รอไปอีกห้าวันเท่านั้นนะครับช้าสุดเนี่ยคือห้าวันผมจะได้เสื้อตัวนี้แน่นอนนะครับผมมันเร็วถูกไหมครับแล้วเผลอๆถ้าเรามีพลังงานเยอะเราอาจจะการันตีถึงสองรอบในหนึ่งวันถูกไหมครับหมายความว่าไอ้ห้าร้อยหรือว่าเสื้อตัวเนี้ยมันก็จะได้เร็วมากขึ้นนะครับทุกคนซึ่งตรงนี้แหละที่ผมเสียดายถ้าผมรู้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็คงจะเอาคริสตัลม่วงเนี่ยมายัดไว้ตั้งแต่วันแรกๆเนาะแล้วก็เลือกเป็นอุปกรณ์ส่วนที่แบบมันใช้แต้มได้น้อยก่อนเพื่อให้เราได้มาครบเซตนะครับทุกคนเพราะว่าในช่วงที่ผมเสียโอกาสมาเนี่ยคือผมการันตีไปตั้งหลายรอบแล้วอ่ะคือจะบอกว่าผมการันตีไปเกือบสิบรอบแล้วนะเออมันน่าเสียดายตรงนี้แหละถ้าผมเลือกเป็นอาวุธป่านนี้ก็คงได้ไปแล้วนะครับผมมัวแต่คิดว่าเอ้ยเราไม่ต้องเอาคริสตัลสีม่วงเนี่ยมาเติมก็ได้นะครับขอแค่เราใส่อาวุธเข้าไปเดี๋ยวมันก็เพิ่มโอกาสออกแล้วอยู่ที่ว่าดวงเราจะดีไหมแค่นั้นเองนะครับแต่ถ้าไม่มีคริสตัลม่วงเนี่ยโอกาสในการออกมันแทบจะไม่มีเลยนะครับทุกคนอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนยกเว้นว่าคุณจะแบบโคตรดวงดีจริงๆอ่ะมันถึงจะได้นะทุกคนลองสังเกตเลยว่า อาวุธอธิษฐานที่เพื่อนๆใส่เข้าไปนะป่านนี้มันออกหรือยังนะทุกครั้งที่การันตีอ่ะทำไมมันถึงไม่ออกสักทีนะคือเพื่อนๆไม่ต้องแปลกใจเลยเพราะว่าถ้าเราไม่เอาคริสตัลมาใส่เนี่ยโอกาสในการออกมันแทบจะไม่มีเลยนะครับผมคือมันยากมากๆเนาะแต่มันก็ออกนั่นแหละเออคนจะดวงดีมันก็ดวงดีนะครับผมแต่ผมดันดวงไม่ดีไงฉะนั้นนะครับผมการที่เราเอาคริสตัลมาใส่เนี่ยมันจะดีมากกว่าเนาะถ้าผมเอามาใส่ตั้งแต่วันแรกเนี่ยป่านนี้อาวุธผมคงใกล้การันตีแล้วเนาะมันคงได้แบบว่าพันกว่าๆไปแล้วนะหรือถ้าผมยังไม่เอาอาวุธนะเอออาวุธมันออกยากอยู่แล้วเราอยากจะเอาอุปกรณ์ชิ้นอื่นให้มันครบเซตก่อนอย่างเงี้ยผมมาเลือกเสื้อที่ผมยังไม่ได้เนี่ยป่านนี้ผมก็คงได้เสื้อไปแล้วถูกไหมแค่ห้าวันเองการันตีแค่ห้าครั้งเนี่ยมันก็คงออกไปแล้วนะครับผมหรือว่าอุปกรณ์ชิ้นอื่นอย่างเช่นพวกเครื่องประดับต่างๆเนี่ยมันก็ใช้แต้มเยอะขึ้นนะครับก็คือ หนึ่งพัน เนาะแต่ว่า หนึ่งพัน เนี่ยเราก็รอการันตีแค่สิบครั้งถูกไหมครับมันก็ยังน้อยกว่าอาวุธอยู่ดีโอกาสในการออกพวกนี้มันก็จะไวมากกว่าเราก็จะเก็บอุปกรณ์ที่มันตรงสายเนาะตรงคลาสของเราแล้วก็ได้ครบเซตเนี่ยได้ไวมากกว่าด้วยนะครับยิ่งเป็นคนที่เติมมีพลังงานให้กดใช้ในแต่ละวันเยอะๆด้วยแล้วเนี่ยโอ้โหยิ่งง่ายเลยนะครับผมในส่วนของการอธิษฐานตรงนี้เนาะมันก็จะมีข้อเสียแค่อย่างเดียวเท่านั้นก็คือเราอาจจะต้องเปลืองทองนะเปลืองทองที่จะไปซื้อคริสตัลตรงนี้วันละแปดล้านมาใช้งานแค่นั้นเองเพราะว่าทุกครั้งที่เราได้อุปกรณ์ตรงคำอธิษฐานมาแล้วคริสตัลตัวนี้มันจะหายไปถูกไหมครับแล้วก็ต้องไปเสียทองซื้อมาใหม่นะครับซึ่งก็อย่างที่ว่านั่นแหละคนที่เขาเติมเยอะมันไม่มีปัญหาเรื่องทองอยู่แล้วเนาะเขามีทองเหลือๆนะครับส่วนเราที่เติมน้อยเราก็หามาเติมเรื่อยๆนะครับทุกคนพยายามปั้นตัวรองเพิ่มขึ้นมาเนาะเอาตัวรองไปช่วยฟาร์มนะครับผมแล้วก็โยกทองของตัวรองเนี่ยมาใส่ให้ตัวหลักของเราเพื่อให้เราสามารถซื้อคริสตัลตรงนี้ได้นะผมคิดว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมในการฟาร์มของให้ตรงสายเนี่ยได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ในกรณีที่เราต้องการเร่งด้วยอ่าอยากจะได้อุปกรณ์สีทองเร็วๆอย่างเงี้ยก็สามารถเร่งได้นะครับทุกคนแต่ทีนี้นะครับผมในกรณีที่เราไม่ได้รีบมากเนาะก็ไม่จำเป็นก็ได้นะเออเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็จะมีอุปกรณ์สีทองใส่จนครบเซตอยู่ดีเนาะอย่างเช่นวันที่เจ็ดวันที่แปดเนี่ยทุกคนก็น่าจะแทบมีสีทองทั้งตัวกันอยู่แล้วเนาะแต่แค่อาจจะยังไม่ตรงสายแค่นั้นเองนะครับซึ่งตัวเนี้ยถ้าเราไม่ได้รีบมันก็ไม่ใช่ปัญหาในการเล่นอะไรเลยเนาะสุดท้ายเราลงฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับทุกคนเล่นชิลๆไม่ต้องซีเรียสนะเดี๋ยวมันก็จะ drop ตรงสายมาให้เองนั่นแหละถ้าเกิดดวงดีก็ได้เร็วหน่อยดวงไม่ดีก็อาจจะช้าหน่อยแต่เดี๋ยวมันก็จะมี drop ตรงสายมาให้เราเรื่อยๆเองในกรณีแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะเราอาจจะเลือกเอาทองเนี่ยไปใช้ทำอย่างอื่นอย่างเช่นไปตีบวกอาวุธที่มันได้ค่าพลังดีกว่านะครับหรือไปใช้ทำอย่างอื่นที่เป็นประโยชน์กับ ไอ ดี ของเราดีกว่านะซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็แล้วแต่แนวทางของแต่ละคนไปเนาะเพียงแต่ว่าวันนี้ผมมาแนะนำในส่วนนี้ให้นะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ทราบเรื่องนี้กันนะครับทุกคนแล้วก็ไม่ทราบในส่วนของการการันตีหรือว่าเปอร์เซ็นต์ในการออกตรงนี้ด้วยเนาะเพราะว่าไม่เคยกดเข้ามาดูเลยนั่นเองเออพอเรารู้แล้วเนี่ยเราก็จะได้วางแผนกันถูกไงว่าอีตอนเนี้ยเราขาดอันไหนเราอยากได้อันไหนหรือตอนเนี้ยเรามีทองเราอยากใช้ไหมอย่างเงี้ยเออมันก็จะวางแผนในการเล่นในการหาอุปกรณ์สีทองได้ง่ายมากขึ้นเนาะแล้วบางคนก็ซีเรียสเรื่องครบเซตด้วยเอออยากจะให้มันครบเซตเร็วๆอย่างเงี้ยการที่เรา ลงทุนในส่วนนี้มันก็ทำให้ได้ครบเซตได้เร็วมากขึ้นนะครับทุกคนทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่แนวทางในการเล่นของแต่ละคนไปเลยเนาะแต่ละคนก็เล่นไม่เหมือนกันนะครับในส่วนของผมก็มาแนะนำให้ฟังนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องน่ารู้ของเรานะครับในเรื่องของการการันตีอุปกรณ์สีทองนะเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูแล้วกันถ้าสงสัยตรงไหนนะครับผมก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้นะหรือถ้ามีข้อมูลตรงไหนที่ผมเข้าใจผิดไปเนี่ยก็ทักท้วงได้นะครับทุกคนเพราะว่าบางอย่างผมอาจจะเข้าใจไปเองในแบบของผมก็ได้เนาะ <laughs> แต่ว่ามันอาจจะไม่ถูกต้องอะไรอย่างนี้นะถ้ามันมีส่วนที่ผิดพลาดเนี่ยก็สามารถทักท้วงกันได้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับทุกคนถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ